ยังคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครบ ค่ะ ป้าเปาแม่ออฟฝากปัจจัย 20,000 บาทเนี้ย ไปทำบุญที่เขาจะสร้างศาลาใหม่
ครับ
นะคะที่ทราบว่าได้ย้าย เคลื่อนย้ายองค์หลวงพ่อพุทธชินราชนะคะเพราะว่าตั้งไม่สะดวกเนาะตรงนั้นก็เลยฝากบุญไปให้พระอาจารย์ด้วยถวาย 20,000 บาทนะคะ
ค่ะ
สาธุครับสาธุ
โอกาสต่อไปก็จะร่วมบุญด้วยอีกนะคะอ่ะฝาก
ครับสาธุ
ป้าเปาไว้ด้วยนะคะ 20,000 บาทค่ะ สาธุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
โอกาสหน้าก็จะร่วมบุญไปใหม่นะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็ยินดีกับ พี่น้องชาวกกอกด้วยที่จะได้ศาลาวัดกกอกใหม่นะคะโมทนาบุญโมทนาบุญกับทุกท่านเลยที่ร่วมบุญกันเนาะช่วยกันดูแลวัดวาอารามช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะบูรณะ
ค่ะ
วัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรืองค่ะสาธุก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ
สาธุ นี่นะคะ ขอบคุณพี่ทิพย์พี่นกน้อยนะคะ
โชคดีมีความสุข
ขอบคุณนะคะพี่ทิพย์
เดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณค่ะพี่นกน้อย
ทีแรกว่าใช่เต่งมาปลายปีโอ้
ได้มาเร็วเกิน
โชคดี
ไม่
เดี๋ยวเราไปตำที่ทุ่งนา
คุยกันกับ
ทุ่งมังกรมิเกลแลนด์
กีกันหนิงไว้ว่าเดี๋ยวจะศาลาไปแล้วจะไปทำอะไรกินกัน
ค่ะ
โอเค
ขอบพระคุณนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาถึงก็มาที่วัดเลยนะคะ นะคะมาแล้ว พี่นกน้อยนะคะ ร่วมสร้างศาลากับพระอาจารย์
ว่าบานบายบ่
บ่สิเบิ่งกบกับอาจารย์บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวแล้วนั่น
20,000นะคะ FC เพิ่นฝากมาทำบุญกับพระอาจารย์
ทีมงานอยู่ที่น้อยของเอง
นี่เจ้าภาพไปเป็น
20,000ครับอาจารย์ เขียนอายุนั่นนะครับ
บ่
เจ้าภาพ
แม่นกน้อย
แม่นกน้อยมีชัยโย
มีชัยโย
เอาเดี๋ยวอ่านให้ แม่นกน้อยวิชัยโย พร้อมครอบครัว ทำบุญ 20,000 บาทสร้างศาลาอุโบสถนะขออนุโมทนาเด้ออยู่ดีมีแหงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคน
เจ้า เพิ่น เอาพระพุทธชินราชอะไรมาถวายครับเจ้าของพระพุทธชินราช
พระชินราชบ่ เจ้าของพระชินราชเนาะ สาธุสาธุ ให้ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแหงอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีอายุวันโนสุขังพลังเอาสาธุ
บอกให้พลาดนะ
นะคะแล้วก็มาซื้อน้ำนะคะร่วมทำบุญนะคะ มีพี่นกน้อยพี่ทิพย์แล้วก็แม่ออฟนะคะ แล้วก็น้องเมย์นะคะช่วยกันร่วมทำบุญนะคะ100 แพ็คค่ะ
เข้าไปถึงน้อยพุทธการเนาะ เห็นเนาะ
นี่นะคะโอ้โห100 แพ็คนะคะเต็มค่ะรถพอดีเลย ทำบุญเผื่อแล้วนะคะ ทำบุญร่วมกันค่ะ
พี่ทิพย์พี่นกน้อย
แล้วก็น้องเมย์
พี่หนึ่งเมเด
ใช่ ตาแฝดด้วยค่ะ
รับบุญด้วยกัน
ถึงแล้วค่ะ
อย่าเข้าไปหาอาจารย์ มันบลมนะ แต่น้องเข้าไปเอาไปเที่ยวว่าท่านก็ได้อยู่หรอมะ มาลงทางเลยทำเลย ไหนครับ ลายเยอะทางเลย อะไร น้ำเลย ลงทางแน่ มันเก่งอยู่ ไปเดี๋ยวเอามาลง
คือเห็นลูกน้องอยู่ว่า โอ้ยไม่ได้ยกเวลานี้ รถเข้าไปลูกน้องผมมาแล้ว
เจ๊น้อย เอ๊ะ เลยตลอดไปนะ เจ๊น้อย ยาวๆนะบ่ยาย ยาวๆสายน้ำหอมเด้อบักนะ เจ้าโอ้ย ยายบัก ตกน้ำหอมบักตัว
สาธุสาธุ ถวายน้ำ สางศาลาเด้อ ขออานิสงส์ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงนอนหลับฝันดี เรื่องเรื่อง มีความสุขอายุวัณโณสุขังพลังสาธุ
สาธุ